สวัสดีค่ะ BB Honey Witch ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ หัวข้อที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือ เขามองอนาคตความสัมพันธ์เอาไว้อย่างไรนะคะ เขามองอนาคตความสัมพันธ์เอาไว้อย่างไร แล้วก็ plan ที่เขาคิดจะทำในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคืออะไรนะคะ วันนี้มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมดนะคะ 3 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกันเลย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 1 คนที่เลือก guidebook เล่มนี้นะคะ มา เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ตัวคุณกับตัวเขาก่อนว่า สถานการณ์หรือลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นอย่างไรคะ ชาวกลุ่มที่ 1 <coughs> ชาวกลุ่มที่ 1 8 ไม้นะ 8 ถ้วย 8 ไม้ 8 ถ้วย 5 ไม้นะคะ The Empress 9 ไม้ 10 ถ้วยนะคะ 10 ดาบ 2 ไม้นะ 6 ไม้ ควีนถ้วยนะคะ มา ดูควีนถ้วยหน่อย ควีนถ้วย Justice Judgment โอ้โห เดี๋ยวนะ มันเป็นได้ 2 กรณีนะ กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่โอเค อาจจะชัดเจนแล้ว เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยในกรณีที่เป็นแฟนกันเนาะ มันมีปมมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางคน มันมีปมเรื่องการที่อีกคนนึงเนี่ย เคยนอกใจหรือเคยไปคุยกับคนอื่นนะคะ หรือบางคนคุณกับเขานะคะ มีเวลาที่ไม่ตรงกัน เวลาไม่ตรงกันคืออะไร อย่างเช่น โดยปกติพื้นๆทั่วไปอะเนาะ เขาติดงานคุณติดเรียนอะไรอย่างเงี้ย เขาติดงานคุณติดงานไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ไกลกันคบหากันก็จริงแต่ก็มีเรื่องระยะทางเข้ามานะคะ มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นอนดึกนะคะ อาจจะทำงานดึกไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะคะ แล้วไอ้การที่คนใดคนหนึ่งแบบไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน หรือมีปัญหาทางด้านเรื่องการงานเข้ามากระทบเนี่ยมันส่งผลกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้ในกรณีแรกที่เป็นคนมีแฟนนะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่า คุณพูดประเด็นอะไรไปเล็กๆน้อยๆแบบแซวเขาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่เขาแบบคิดจริงจังขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่า มันกลายเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่นี้นะคะอารมณ์แปรปรวนเนาะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่เห็นที่มันสามารถเป็นไปได้นะคะความสัมพันธ์นี้นะคะเคสที่2ก็คือ บางคนคุณมาถามถึงคนที่ คุณอาจจะไปมีคนใหม่แล้วหรือเขาอาจจะไปมีคนใหม่แล้วนะคะเท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะแต่คุณกับเขายังรับรู้เรื่องราวของกันและกันอยู่นะคะคุณอาจจะมาถามถึงคนที่โอเคปัจจุบันนี้นะคะความสัมพันธ์นี้มันได้มีการตัดสินใจเลือกไปแล้วนะคะ มีการตัดสินใจเลือกไปแล้วเรียบร้อยนะคะเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นก็ได้ในบางเคสในบางคนนะแต่ คุณกับเขาอาจจะยังมองเห็นกันอยู่นะคะบางคนคุณอาจจะบอกว่าเขาบล็อกเราไปแล้วค่ะอะไรเงี้ย แต่อย่าลืมว่า บางเคสน่ะถ้าเกิดมีคนรู้จักเดียวกันอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้นะที่มีคนรอบๆตัวเขามาพูดคุยกับคุณเอาเรื่องเขามาพูดกับคุณนะคะ กลุ่มที่1ใช่ไหม <laughs> กลุ่มที่1ก็จะประมาณนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรนะแบ่งได้เป็น2เคสเนาะกลุ่มนี้อุ้ย ไพ่จะหล่นอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ ชาวกลุ่มที่1นะคะเขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างไรคะขอ1ใบค่ะ เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างไรคะ โอเค <laughs> คล้องจองอยู่นะเดี๋ยวนะ โอเคมา เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรเขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างไรคะ9เหรียญ2ดาบ6ดาบ1ถ้วย2ถ้วย Wheel of Fortune นะคะ The Hangman นะ Emperor 6เหรียญ8เหรียญนะคะ8เหรียญ โอเค กลุ่มที่1ถามว่าเขามองอนาคต ความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรนะคะในกรณีแรกถ้าเกิดเป็นแฟนกันเนาะ ถ้าเกิดเป็นแฟนกันบางคนเนี่ยตกลงคบหากันมาได้ไม่นานนะคะถ้าเกิดเป็นเคสที่เป็นแฟนกันและมีเรื่องระยะทางเข้ามาและบางครั้งเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอกันมีคนนึงเดินทางตลอดไม่ค่อยมีเวลาคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ เขามองยังไงหรอเขาก็ยังค่อนข้างด้วย8เหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบโอเคเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าเป็นเคสที่เป็นคนมีคู่แล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกันนะคะ เนี่ยคือเขาอะ มองอนาคตไว้ยังไง เขากะว่าถ้าเกิดเขาเคลียร์นู่นนี่นั่นจบแล้วอะไรเงี้ย เขาจะหาเวลามาใส่ใจคุณมากขึ้น พาคุณไปไหนมาไหนบ่อยขึ้น หรือพาคุณไปรู้จักครอบครัวเขานะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะคะ ในเคสของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ในอนาคตเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ว่าเขาจะพาคุณไปแนะนำตัวกับคนรอบๆตัวเขานะคะ เพื่อนเขานะคะ พี่สาวน้องชายอะไรอย่างเงี้ย คือญาติพี่น้องเขาพ่อแม่เขาอะค่ะ คุณมีเปอร์เซ็นต์ว่าจะได้เดินทางไปเจอ มีเปอร์เซ็นต์ว่าจะได้เข้าไปรู้จักคนในชีวิตเขามากขึ้นนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจริงจังมั่นคงมากขึ้น ไปไหนมาไหนกับคุณมากขึ้น เปิดตัวนะคะ เปิดตัวให้คนอื่นๆได้เห็นมากขึ้น หรือรวมไปถึงคนในที่ทำงานเขาก็จะรับรู้ด้วย จะได้เห็นหน้าค่าตาคุณด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ เดี๋ยวนะ คนมีคู่อะถ้าเกิดก่อนหน้านี้มีปัญหาใส่อารมณ์นู่นนี่นั่นแบบขัดกันอยู่เรื่องคำพูดเรื่องความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะพยายามเปิดใจรับฟังคุณมากขึ้นนะคะ ต่อไปนี้ไม่ใช่ ในอนาคตข้างหน้าแล้วกัน ในอนาคตข้างหน้าเรารู้สึกว่าเวลามีอะไรอ่ะเขาจะพยายามพูดแบบตรงๆ พูดตรงๆในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพูดแรงๆนะ แต่มันจะเป็นการพูดแบบตรงไปตรงมาว่าเฮ้ยฉันไม่พอใจอะไรเธอแล้วฉันอยากให้เธอปรับตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะรับฟังคุณด้วยนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่เป็นเคสที่เขา move on ไปตกลงคบหากับคนอื่นแล้วนะคะ ถามว่าเขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างไรนะคะ เขาคนนี้ ยังไม่คิดในหัวเขานะ เขายังไม่คิดที่จะตัดคุณออกไป เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไปคบหากับใครแล้วก็ตาม ในอนาคตนะคะ เหมือนเขาคิดเอาไว้ว่าถ้าคนปัจจุบันนี้ไปไม่รอด มีแนวโน้มสูงมากๆว่าเขาจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ บางคนเนี่ยอาจจะเร็วๆนี้กลับมาอะไรอย่างงี้ก็ได้ บางคน เดือนพฤษภา เดือนเมษาพฤษภา เมษาพฤษภา กรกฎาสิงหา เป็นต้นไปนะคะ มีแนวโน้มว่าคนคนนี้นะคะ ที่เคยทิ้งคุณไปเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ลองดูนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะ คือเขา อยากให้คุณยกโทษให้เขานะ กลุ่มนี้ไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรกับคุณ ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ หรือครั้งล่าสุดก็ตาม เขาอยากให้คุณแบบ ยกโทษให้เขานะ อะไรอย่างเงี้ย ยกโทษให้เขา พยายามแบบ ให้อภัยเขาได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือเขามองความสัมพันธ์นี้เอาไว้ว่าโอเค ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป คือยังไงก็จะวนกลับมาอีก ถึงแม้ว่าเขาจะ move ไปกับใครแล้วก็ตามในปัจจุบันนี้นะคะ เนี่ยแหละก็จะประมาณนี้นะคะ ชาวกลุ่มที่1มา เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า แล้ว เขาจะทำยังไงต่อไปอ่ะ4ใบพอ เขาจะทำยังไงต่อไป6ไม้4ถ้วย9ถ้วย1เหรียญอ่ะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้นะคะว่าเขาจะติดต่อทักทายมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ระยะเวลาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกไปนะคะเมษาพฤษภากรกฎาสิงหาเป็นต้นไปนะคะมีแนวโน้มว่าคนคนนี้เนี่ยจะวนกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะในฐานะอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ในเคสที่เป็นแฟนกันอย่างที่บอกไปว่าเขาจะค่อนข้าง จริงจังใส่ใจกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ offer เงินทองก็ในบางเคสนะเขาให้เงินทองคุณด้วยเท่าที่เห็นตรงนี้นะคะแล้วก็ในเคสที่เขาทิ้งคุณไปมีใครหรือตอนนี้แบบ ห่างๆหายๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปเนี่ยคือเขาจะพยายามแบบติดต่อคุณมานะพยายามติดต่อพยายามมาเจออะไรแบบนี้นะคะ โอเคมาเดี๋ยวขอดูราศีตัวคุณกับตัวเขาหน่อยค่ะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างชาวกลุ่มที่1ชาวกลุ่มที่1ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เมษค่ะ พฤษภค่ะ สิงห์ค่ะธาตุไฟมาเต็มเลยโอเคเลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเลข23 1 2แล้วก็เลข5นะคะโอเคนะคะชาวกลุ่มที่1ก็จะประมาณนี้ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG ของเรานะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดี
ค่ะชาวกลุ่มที่2คนที่เลือกไกด์บุ๊กเล่มนี้นะคะมา เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะชาวกลุ่มที่2สถานการณ์ความสัมพันธ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะชาวกลุ่มที่2เป็นอย่างไร King of Wands นะคะ King of Wands Magician Four of Swords Page of Swords Five of Wands Three of Pentacles Ten of Cups 8ไม้ 4ถ้วย5เหรียญนะคะ ไหนดู5เหรียญสิ ถามว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวนะ3เหรียญเหรอ โอเค กลุ่มที่2นะคะ ถามว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เป็นอย่างไรนะ เท่าที่เห็นนะ บางคนเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าคุณกำลังดีลอยู่กับคนที่เขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วก็เราว่าบางคนน่ะ คุณกับเขานะ มีความเกี่ยวข้องกันทางด้านเรื่องการงานนะคะ มีความเกี่ยวข้องกันทางด้านเรื่องการงาน มีธุระเหตุจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ บางคนเนี่ยคุณมาถามถึงคนที่คุณสนใจเขาอยู่นะคะ สนใจเขาอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันนะคะ มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้นะคะ หรือนานๆครั้งจะเจอกันเกี่ยวกับเรื่องของธุระการงานก็ได้บางคนนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย เอาเคสที่คุณกำลังสนใจเขาก่อน คุณสนใจเขาและแต่ปัญหาก็คือบางคนคุณรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว คุณรู้ว่าเขามีใครอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าในบางคนนะ อาจจะมีใครหลายๆคนจับจ้องความสัมพันธ์คุณกับเขาหรือเปล่านะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้ เหมือนก่อนหน้านี้มีใครก็ไม่รู้แหละในที่ทำงานก็ได้หรือใครก็ได้ที่เขาจับจ้องมองดูความสัมพันธ์คุณกับเขาอยู่นะคะ เนี่ย แล้วก็ เหมือน เคสนี้ก็คือ คุณนะสนใจเขา แล้ว คุณรู้สึกว่า คุณต้องเป็นฝ่ายแบบทำนั่นทำนี่อ่ะ มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่วนๆรอบๆตัวกัน วนๆรอบๆตัวกัน แต่คุณก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แสดงออกทางด้านความรู้สึกสักเท่าไหร่ บวกกับปัญหาก็คือว่าเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วด้วยในบางเคสในบางคนนะคะ หรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีความสัมพันธ์หนึ่งอยู่ อาจจะคุยกันก็ได้ แต่แบบมันอยู่ในขั้นที่แบบคุยแบบจริงจังอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็บางคนนะคะ เป็นสถานะคนคุยนะ เป็นสถานะคนคุยที่มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆตลอดอยู่แล้ว แต่คุณจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ บางครั้งบางทีเขาก็ไม่ค่อยพยายามทำอะไรในความสัมพันธ์นะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยต้องพยายามติดตาม พยายามพูดคุย พยายามสื่อสารนะคะ ต้องเป็นฝ่ายตามเขาอยู่ตลอดเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าคุณไม่เริ่มบทสนทนาในความสัมพันธ์นี้มันจะนิ่งมากนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะบ้างานด้วยอะ บ้างานทำงานอะไรที่จะต้องแบบว่ามีการเจรจาพูดคุยกับคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อยๆอะนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ และอย่างที่บอกไปว่าคุณคุยกลุ่มนี้คุณอาจจะคุยอยู่กับคนที่ โอเคเขามีแฟนอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนถ้าเกิดเป็นเคสที่เป็นแฟนกันเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากครอบครัวเขาหรือเปล่า เท่าที่เห็นตรงนี้นะ บางคนคุยกันแล้วก็มองไปที่ครอบครัวเขาหรือคุณได้รับรู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเขาแล้วคุณรู้สึกว่า มันต้องเป็นปัญหาแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะคะ โอเค กลุ่มที่1ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเขา มองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรนะคะ เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรคะ ชาวกลุ่มที่2 มันก็จะมีเสียงทีวีนะ เพราะว่า <laughs> มีคนเปิดทีวี ชาวกลุ่มที่2 เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไร Royal Heart ความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกไปว่า ถ้าเกิดเป็นคนคุยกันเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์กับคนของตัวเองแล้วมาคุยกับอีกคนหนึ่งนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้มา ชาวกลุ่มที่2 ถามว่าเขานะคะ มองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรนะคะ ชาวกลุ่มที่2 10 เหรียญ The Sun Two of Swords <laughs> อย่าบอกนะว่ายังไม่เห็นอนาคต <laughs> 4 ดาบ Hangman 7 ถ้วย โอ้ ยังสับสนอยู่เลยเนี่ย 6 เหรียญ อย่างที่บอกไปว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์กับคนของตัวเอง แล้วก็มาคุยกับอีกคนหนึ่งนะ มีตัวเลือกค่อนข้างมีตัวเลือก Page of Wands ไหนดู Page of Wands สิ 3 ถ้วย 4 อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ชาวกลุ่มที่2 ถามว่าเขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรนะคะ ในเคสที่ถ้าคุณคุยอยู่กับคนที่เขามีใครอยู่แล้วนะ เคสนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ถามว่าเขามองอนาคตไว้ยังไง เขายังไม่ได้มองไกลขนาดนั้น เราว่าตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างสับสน เท่าที่เห็นตรงนี้นะ เขายังรู้สึกสับสน ยังรู้สึกไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่นะคะ เขายังมองอนาคตไม่ออกว่าคุณกับเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่สิ่งที่เขารู้แน่ๆคือ ความสัมพันธ์นี้จะต้อง อยู่ใน feel เพื่อน อยู่ใน feel คนที่ให้คำปรึกษา อยู่ใน feel คนที่ ทักทายพูดคุยกันคล้ายๆเพื่อนนะคะ อันเนี้ยบางคนน่ะ เคยพูดถึงแนวความสัมพันธ์แบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแหละ บางคนอะนะ คือเขายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ถามว่าเขาอยากจะ จริงจังมากขึ้นไหม คือมันก็มีความคิดนั้น แต่เขาก็ยังสับสนอยู่ เท่าที่เห็นตรงนี้ ยิ่งถ้าบางเคสเขามีใครอยู่แล้วเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ คิดหนักมากนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่คุณอาจจะสนใจเขาอะไรเงี้ย แอบมองๆกันไปกันมาอะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าเขามองความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องอนาคตนะ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขากำลังลังเลอยู่ว่าจะเข้ามาทักทายพูดคุยคุณดีไหมนะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเข้ามาตีสนิทตีซีกับคุณเป็นเพื่อนก่อนนะคะ พยายามแบบใช้เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยกับคุณ บางคนใช้เรื่องงานเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ บางคนเนี่ยเอาปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่นมาปรึกษาคุณมาพูดคุยกับคุณบ่อยๆนะคะ คุณจะเห็นว่าเขาเริ่มเข้ามาอยู่ในโซน เข้ามาอยู่ในพื้นที่คุณมากขึ้น คุณจะเห็นเขาอยู่เรื่อยๆ เห็นเขาอยู่บ่อยๆนะคะ คนคนนี้จะพยายามเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาทักทายคุณนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะ แต่การกระทำของเขาอะ มันอาจจะทำให้คุณสับสนว่า ชอบหรือเปล่า หรือแค่เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคุยด้วยเฉยๆ อะไรแบบนี้นะคะ คุณจะดูเขาไม่ค่อยออกนะ บางครั้งอะดูออก บางครั้งแบบอุ๊ย คนปกติเขาไม่ทำกันนะ อะไรเงี้ย แต่บางครั้งก็แบบ หรือเขาทำแบบนี้อยู่แล้ว อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเคสที่แบบโอเคสนใจกันอยู่อะไรแบบนี้นะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเข้ามาเล่นเข้ามาคุยกับคุณ เข้ามาหยอดแหละ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ แต่เหมือนแบบ เหมือนพยายามเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณสับสนไปด้วยนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะ แต่อย่างที่บอกไปว่า เคสนี้เนี่ยกลุ่มนี้นะ มันจะเป็นลักษณะที่ถ้าเกิดคุณคุยกับคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกกันนะคะ แล้วก็ ยิ่งถ้าเป็นคนที่สนใจกันอยู่เนี่ย คุณดูดีๆนะว่าเขาอะ เจ้าชู้มากน้อยแค่ไหน เท่าที่เห็นตรงนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้เล่นนะคะ ขี้เล่น ขี้เล่นแล้วก็ friendly คุยกับคนอื่นไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ เท่าที่เห็นนะ โอเค กลุ่มที่2ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปกับคุณเนี่ย คืออะไร เขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณ กลุ่มที่2 Queen of Wands The Star 3ดาบ King ไม้อะ King ไม้ Queen ไม้ขึ้นมาเนี่ย เราว่าบางคนอ่ะมันเป็น feel เพื่อนจริงๆนะ มันเป็นการคุยกัน feel เพื่อน เคยพูดถึงเรื่องสถานะเพื่อนอะไรแบบนี้ เขาเคยพูดว่า โอเค เราเป็นได้แค่เพื่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาเคยพูดแบบนี้เมื่อนานมาแล้ว คนคนนี้เคยพูดกับคุณนะ อย่างที่บอกไปว่าในเคสที่เขามีใครอยู่แล้วอะเขาจะพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะ คือ เหมือนเขาจะทำยังไงต่อไป เขาก็ยังพยายาม คือคุณกับเขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ เท่าที่เห็นนะคะ คุณพยายามบ้าง เขาพยายามบ้างนะคะ แต่มันเป็นลักษณะการประคับประคองความสัมพันธ์กันไปแบบเรื่อยๆนะคะ แบบคุณก็พยายามไม่คาดหวังอะไรเงี้ย เขาก็พยายามไม่คาดหวังนะคะ ยิ่งถ้าบางคนแบบมีใครอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็แบบทำอะไรได้ไม่มากนะ แต่จะหยอดกันไปหยอดกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในเคสที่มีการแบบให้ความสนใจกันอยู่อะไรเงี้ย แบบแอบสนใจกันอยู่อะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกไปบางคนอาจจะมีเหตุธุระเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อาจจะทำงานที่เดียวกันได้นะคะ หรือแบบทำงานสายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แบบลักษณะอาชีพคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ เท่าที่เห็นนะ อย่างที่บอกไปว่าพยายามเอาเรื่องงานเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ กลุ่มนี้ โอเค เดี๋ยวขอดูราศีตัวคุณกับตัวเขาหน่อยค่ะว่า อยู่ในราศีอะไรกันบ้างคะ ชาวกลุ่มที่2 ธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ราศีกันเนาะ เลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเลข 24 26 25 แล้วก็เลข 6 นะคะ โอเคนะ ชาวกลุ่มที่ 2 นะ ถ้าเกิดชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน Pick a Card อะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG ของเรานะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 3 คนที่เลือก guidebook เล่มนี้นะคะ โอเคมา เดี๋ยวขอดู สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ชาวกลุ่มที่ 3 ชาวกลุ่มที่ 3 8 ถ้วย 8 ถ้วย 8 ไม้ The World นะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าจะเจอกันได้ก็ต้องเดินทางหรือเปล่า The World 10 ดาบนะคะ 2 ดาบ 1 ถ้วยนะคะ The Star เด็กดาบ Hermit 6 ดาบนะคะ สถานการณ์รูปแบบความสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวนะ 6 ดาบ เราว่าบางคนน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ เทๆกันไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง เราว่ากลุ่มนี้นะ ตัวคุณเองอ่ะน่าจะถอยออกจากความสัมพันธ์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถอยออกจากความสัมพันธ์นี้เรียบร้อยแล้ว แต่บางคนเป็นลักษณะที่คุณพยายามถอย แต่บางครั้งบางทีตัวเขาก็พยายามที่จะติดต่อคุณนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนคุยเก่าหรือแฟนเก่าคุณก็ได้นะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ เอาเคสแรกก่อน คนคุยเก่าแฟนเก่าที่ตัวคุณพยายามอยู่เงียบๆ คุณพยายามอยู่นิ่งๆ เงียบๆ พยายามจะ move on จากความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยยังมีการพยายามติดต่อคุณอยู่นะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ หรือบางคนนะคะ คุณอาจจะพูดคุยอีกเคสหนึ่งนะ คุณก็อาจจะพูดคุยอยู่กับชาวต่างชาติได้นะคะ คนที่อยู่ไกลจากตัวเองมากๆเนาะ การจะเจอกันได้เนี่ยมันต้องเดินทางนะคะ หรือบางคนมี plan จะเดินทางไปหาเขานะคะ หรือเร็วๆนี้กำลังจะเดินทางไปเจอกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นการพูดคุยกันที่ไม่ต่อเนื่องนะคะ คุยกันไม่ต่อเนื่องแต่ส่องโซเชียลกัน คุยไม่ต่อเนื่องแต่ส่องโซเชียลกันนะคะ แล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนคล้ายๆว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไปสนใจคนใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะแบบสนใจเขาด้วย แล้วคุณอาจจะเริ่มมีรักใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้ในบางคนนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยหลุดโฟกัสจากคนคนนี้ไปนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรนะคะ ชาวกลุ่มที่ 3 เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรคะ ชาวกลุ่มที่ 3 1 ใบค่ะ เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรคะ ชาวกลุ่มที่ 3กลับหัว เดี๋ยวนะ มา ชาวกลุ่มที่ 3 เขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างไรคะ Tower มันต้องมีประเด็นแน่ๆเลยความสัมพันธ์นี้นะ Tower Judgment King เหรียญ Death นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะ กลุ่มนี้จบแล้วนะคะ เราว่าอย่างที่บอกไปว่าคุณพยายามเงียบๆ แต่ตัวเขาพยายามติดต่อ พยายามเข้ามาหาคุณนะคะ นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ แต่เราไม่แน่ใจว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับเขาไหมนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ มีระยะห่างกับเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ถามว่าเขามองอนาคตความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างไรนะคะ เขาคิดว่าคุณไม่ยอมเปิดใจให้เขาง่ายๆแน่นอนนะคะ บางคนถ้าเกิด ไม่รู้สิ เดี๋ยวนะ เราว่าคุณปิดใจกับความสัมพันธ์นี้อะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนายาก ตอนนี้เหมือนคุณกับเขาอะมันกลายเป็นแค่คนรู้จัก เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้ง Death ทั้ง Tower เนี่ย มีการจบกันแล้วแบบชัดเจนนะคะ บางคนเนี่ยเป็นลักษณะที่ มีการ move on ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วนะคะ move ไปกับคนอื่นแล้วนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่เมื่อกี้เนาะ เขามองยังไง เขามองว่า โอเค คุณกับเขาน่าจะเข้าหน้ากันไม่ติด กับความสัมพันธ์นี้น่าจะเข้าหน้ากันไม่ติดนะคะ แต่ด้วย judgment ที่เราเห็นเนี่ย เรารู้สึกว่าบางคนเนี่ยเขาพยายามติดต่อคุณจริงๆนะ พยายามติดต่อ พยายามพูดคุยนะคะ หรือบางคนอาจจะสลับกันได้ คือคุณพยายามติดต่อเขานะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ ก็คือรู้สึกว่าเขามองว่ายังไงคุณก็ไม่ญาติดีกับเขาแน่ๆ คุณก็มีอีโก้ เขาก็มีอีโก้ตอนนี้นะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนถูกลดระดับความสำคัญลงอะค่ะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ แล้วก็บางคนถ้าเกิดพูดคุยอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ เราไม่แน่ใจว่าบางคนอะ คุณต้องเป็นฝ่ายที่ต้องพยายามพูดคุยพยายามติดต่อเขาหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นคนที่คุณแบบพูดคุยอยู่กับชาวต่างชาติ พูดคุยอยู่กับคนทางไกลอะนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ ก็รู้สึกว่ามัน เขามองว่ามันยังขยับเขยื้อนทำอะไรมากไม่ได้ เท่าที่เห็นตรงนี้ด้วยเรื่องระยะทางด้วยอะไรนะคะ เท่าที่เห็นนะ เนี่ยแหละ ก็จะประมาณนี้ชาวกลุ่มที่3 รู้สึกว่าเขาบางคนคุณไม่ญาติดีอะเขาอะเขาพยายามติดต่อคุณนะ แต่คุณแบบไม่คุยไม่เอาอะไรเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปคะ 7 ดาบ The Fool 10 ถ้วย 6ถ้วยเห็นไหม เขาจะทำไงต่อไป เขาก็ยังพยายามติดต่อคุณอยู่ ด้วย6ถ้วยที่ขึ้นมานะคะ แอบส่อง แอบมอง แอบดูคุณนะคะ คือเขาจะยังพยายามติดต่อคุณมา เพราะว่า เขาเอาเข้าจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าเขาเป็นพวกประเภทที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ขี้เหงาอะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย คือเราว่า ตอนอยู่ในความสัมพันธ์นะเรารู้สึกว่ากลุ่มเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่หรอก แต่พอคุณจะไปคุณจะตัดจริงๆอะเขาก็อยากจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำยังไงต่อก็นั่นแหละ คือมันก็มีเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะพยายามติดต่อคุณมาจริงๆ อย่างที่เห็นหน้าไพ่เมื่อกี้ก็คือ เราว่ากลุ่มเนี้ย ส่วนใหญ่แบบส่วนใหญ่เนี่ยนะจาก 100% อะเราให้สักประมาณแบบ 60-70% เขาเป็นฝ่ายตามคุณพยายามติดต่อพยายามจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แต่คุณไม่เอาอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละ กลุ่มที่เท่าไหร่นะ 3 <laughs> กลุ่มที่ 3 ก็จะประมาณนี้นะ มา เดี๋ยวขอดูราศีนะคะ ตัวคุณกับตัวเขาหน่อย ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เมษนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องก็จะมีเลข 9 26 1 แล้วก็เลข 23 นะคะ โอเคนะคะ ชาวกลุ่มที่ 3 นะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน Pick a Card อะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG ของเรานะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย